ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายอังกฤษทุกทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แรกเริ่มสตูดิโอวันนี้นะครับจะพาไปดูช่วงใหม่ของผม ซึ่งผมอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นช่วงตีบวกนอกคอก ทั้งหมดน่าจะมีประมาณ ห้า อี พี นะเพราะว่าผมต้องบอกว่าเป็น ไอ ดี ไก่ที่ผมดองแล้วแบบมี M อยู่เนี่ย แล้วเราไปตีบวกเจ็ดกัน พอตีบวกเจ็ดติดปุ๊บเราก็จะตีบวกแปดเลยนะครับ ไปดูกันว่า จะมี อี พี ไหนที่ติดบวกแปดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมได้เลยนะครับ หนึ่ง ประมาณเกือบสี่เกือบสี่หลอดอะ ลองดูบวกห้าดิมันจะถูกกว่าป่ะ นั่นมันร้อยยี่สิบอันนี้มันร้อยสี่สิบอ่ะ บวกสาม เก็บว่าบวกหนึ่งถูกกว่าถูกที่สุดละ เนาะ บูร้อยห้าสิบเลยขอสักร้อยสามสิบอ่ะมันจะเออนี่ร้อยสิบเก้า เราจะได้อีกหนึ่งตัว จริงๆได้ได้เกือบห้าหลอดเลยเนี่ยทุกคน เอาตรงเลยนะ เฮ้ยนี่ร้อยสามสิบเอ็ด คาร์ลอสเอ้ยหูทำไมไม่มาซื้อนี่แต่แรกวะ ตัวถั่วกันอ่ะทุกคนดูนะ เนี่ยถ้าอันนี้ร้อยหนึ่งนะ ซึ่งมันมีสิทธิ์ไหมทุกคนถามจริงมีสิทธิ์ปะ ติดก็คือรวยนะครับ แต่ก็คือไม่ไม่รวย <laughs> แต่ก็คือจบ ว่าน่าจะได้แค่สี่หลอดถ้านี้ติดนะเราจะได้แค่สี่หลอดเกือบห้าหลอดถ้าแตกก็จะได้สี่สี่หลอดเลย โอเคสี่หลอดเลยครับ เพราะผมไม่มีตังอะไรแล้วเหลือยี่สิบสี่ล้าน โอเค ตองกี Ndombele ฮะ เออแฟนสเปอร์นี่ต้องต้องมีถ้ามันบวกแปดมันก็จะแบบหกดาวแล้วก็แบบ เล่น ซี เอ็ม โคตรเก่ง ซี ดี เอ็ม ก็ drop มานิดหน่อย ผมตีมาประมาณยี่สิบตัวบวกเจ็ดวันเนี้ยเพิ่งติดตัวแรกเนี่ย บวกแปดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราจะชนแค่เจ็ดทีแปดทีผมชนแปดทีตลอด สองแล้วทุกคน สามเดี๋ยวแปดทีปุ๊บหลอก ซี เอ็ม ก่อนแล้วก็ออกเข้าใหม่ สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคหลอก จี เอ็ม หนึ่งจังหวะทุกคน อาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ขายไปเลยล่ะแล้วเอาตังค์มาทำอย่างอื่นดีกว่าไหมผมแบบ คือถ้าขายไปแค่ได้แค่สี่พันหักภาษีสองพันมันไม่เร้าใจอ่ะ ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ก็เลยแบบเออตีไปเลยดีกว่า คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็วัดกันเลยว่าแตกหรือติดมันก็มีอยู่แค่สองอย่างเนาะไม่มีเสมออยู่แล้วเออ ผม ไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้วทุกคนมาเท้ามาเท้าอะไรล่ะมาทายกันดีว่า จะเหลือบวกอะไรผมเดานะบวกสอง กับบวกสี่สองบวกเนี่ยแม่งต้องเหลือ ผมคิดว่าคงไม่เหลือถึงบวกหนึ่งหรอก อาจจะก็ได้แต่ผมขอเดาบวกสองกับบวกสี่แล้วกัน แปดทีครับ เราออก ที เอ็ม แล้วหนึ่งว่ะสอง สาม สี่ติดขายนอกได้แน่นอนครับ ห้า หก เจ็ดหูทุกคน คือไม่ได้ใจแบบ มากๆแล้วอะเข้าท้าย ไป ตองกีเอ็น Ndombele บวกแปด โอ้ <laughs> โอ้โหมึงเหลือบวกสามเลย เอาจริงนะทุกคนถ้าแม่งแตกเอ้ยถ้ามันติดนะ คือแบบเนี่ยผมขายสูงยังมีคนรับเลยเพราะว่า full เชลซีเอฟ full สเปอร์หลายคนมันทำไงโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ตีบวกนอกคอก อี พี อี พี อะไรล่ะ อี พี ที่หนึ่งก็ไม่ได้นะครับไม่ประสบความสำเร็จไม่ success นะครับ ก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรในการตีบวกนอกคอก อี พี ที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแล้วผมไม่ค่อยตีบวกเจ็ดติดเลยวะ ตีแบบติดในไอดีแบบของเพื่อนอะบ่อยแต่ของตัวเองนี่แบบ ไม่ค่อยมีเลยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมจบบ๊ายบายครับ